เป็นสิ่งที่เรียกอย่างหนึ่งว่าอมตะธาตุคือธาตุที่ไม่ตาย
ต้มปลาช่อนใส่ขมิ้นใส่ไข่มดแดงค่ะ
คือความว่างจากราคะโทสะโมหะนั่นเอง เพราะเมื่อไม่มีโมหะแล้วจะไม่เกิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตน
อาหารมาถวายเพล ที่สำนักปฏิบัติธรรมค่ะเพื่อนๆมาร่วมอนุโมทนาบุญกับป้านีนะคะ
เมื่อไม่มีเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ไม่มีอะไรจะตาย นั้นความว่างจากความยึดถือว่า ตัวตนนั่นเองคืออมตะธรรม หรือนิพพาน พอใจในความว่างหรือพอใจในนิพพานนี้เรียกว่าอะไร ความพอใจชนิดนี้เรียกว่าธรรมราคะธรรมนันทิที่ฟังแล้วน่าตกใจ โดยใช้คำว่าราคะและนันทิเหมือนกันแต่มันมีความหมายอย่างหนึ่ง คือพอใจด้วย วิชาด้วยปัญญา ไม่ใช่พอใจด้วยอวิชชา แต่ว่านิพพานกันต่อตายแล้วหรือที่นี่ในชาตินี้ถ้าถือตามหลักของพระพุทธเจ้าก็ว่านิพพานนี้ ในชาตินี้ในชาติปัจจุบันนี้ เพราะนิพพานต่อตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งกว่านั้นยังมีคำว่าตทังคนิพพานหรือสันทิฏฐิกนิพพาน ในลักษณะที่เป็นตัวอย่างหรือชิมลอง ในขณะใดมีจิตว่างจากการปรุงแต่งแผดเผาราคะโทสะโมหะเมื่อนั้นเป็นนิพพานชิมลอง และมีชื่อเรียกว่าตทังคนิพพาน เนื่องจากคำนี้ไม่ค่อยแพร่หลายไม่ค่อยเอา มาบอกมากล่าวกันจึงไม่ค่อยมีใครรู้จัก และทิฏฐธรรมนิพพานนั่นก็คือนิพพานในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมคือธรรมที่เห็นได้เองในชาตินี้ และระบุยัง ความรู้สึกเป็นสุขในขณะแห่งรูปฌานเป็นต้น และมีแห่งกล่าวไว้ชัดว่าความสิ้นราคะโทสะโมหะนี้เป็นสันทิฏฐิกังเป็นอากาลิกัง